สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CAR UPDATE ช่องที่นำเสนอข่าวสารและการอัปเดตล่าสุดในโลกของยนตรกรรมทั่วโลก และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถที่ถูกจับตามองมากที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบหก กับการกลับมาของตำนานความแรงจาก Honda นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Honda Type R รถสปอร์ตแฮตช์แบ็กสมรรถนะสูงที่ได้รับการพัฒนาใหม่ทั้งหมดในทุกรายละเอียด เพื่อยกระดับประสบการณ์การขับขี่ให้เหนือชั้นกว่าเดิม Honda Type R ปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบภายใต้แนวคิดที่ผสมผสานระหว่างความดุดันและความหรูหรา ตัวถังภายนอกยังคงความดุดันแบบสปอร์ตที่เราคุ้นเคยกันดี แต่มีการปรับดีไซน์ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นด้วยเส้นสายที่เฉียบคม กระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่ทรงหกเหลี่ยมช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Matrix พร้อมระบบปรับทิศทางอัตโนมัติในขณะเลี้ยว มาพร้อมไฟ Daylight เส้นคมที่ดูโฉบเฉี่ยวกันชนหน้าถูกออกแบบให้ดูสปอร์ตและเน้นการตัดอากาศได้ดีขึ้น ตัวถังด้านข้างเสริมด้วยเส้นสันคมตลอดแนวประตูไปจนถึงซุ้มล้อท้าย กระจกมองข้างเป็นแบบคาร์บอนไฟเบอร์พร้อมไฟเลี้ยวในตัว ล้อแม็กอัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใหม่หุ้มด้วยยางสมรรถนะสูงที่ออกแบบมาเพื่อการยึดเกาะถนนอย่างยอดเยี่ยม ช่วงล่างต่ำลงกว่ารุ่นทั่วไปเพื่อเพิ่มความมั่นคงและให้สมรรถนะในการเข้าโค้งที่เฉียบคมกว่าที่เคย ส่วนด้านท้ายของรถติดตั้งสปอยเลอร์ขนาดใหญ่พร้อมชุดดิฟฟิวเซอร์ใหม่ที่ช่วยเพิ่มแรงกดและความนิ่งขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง รวมถึงท่อไอเสีย สาม ท่อวางเรียงกลางที่กลายเป็นเอกลักษณ์ของ Type R รุ่นใหม่ ห้องโดยสารภายในของ สองพันยี่สิบหก Honda Type R ได้รับการออกแบบมาเพื่อความเป็นรถสปอร์ตอย่างแท้จริงโดยยังคงเน้นฟังก์ชันการใช้งานที่ครบถ้วน เบาะนั่งแบบ bucket seat หุ้มด้วยหนังกลับและวัสดุอัลกันตาราสีดำตัดด้วยด้ายแดงช่วยเสริมบรรยากาศความสปอร์ตอย่างลงตัว พวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบ สาม ก้านหุ้มด้วยหนังเจาะรูพร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชัน และมีpaddle shift สำหรับควบคุมเกียร์หลังพวงมาลัย หน้าจอแสดงผลขนาด สิบจุดสอง นิ้วแบบ Full Digital แสดงข้อมูลสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องยนต์ความเร็วแรงบิดอุณหภูมิรวมถึงโหมดการขับขี่ที่เลือกใช้อยู่ ในขณะที่หน้าจอกลางขนาด สิบสอง นิ้วเป็นระบบสัมผัสแบบใหม่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบนำทาง จี พี เอส แบบ Real Time และสามารถแสดงข้อมูลการขับขี่เชิงลึกได้ เช่นการวิเคราะห์การเข้าโค้งการใช้เบรกและแรง G ขณะขับขี่ทำให้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเรียนรู้สไตล์การขับขี่ของตนเอง ด้านเครื่องเสียงติดตั้งลำโพงคุณภาพสูงจาก Bose จำนวน สิบสอง ตัวพร้อมซับวูฟเฟอร์ที่ให้พลังเสียงชัดเจนแม้ในรอบสูง นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone พร้อมระบบกรองอากาศภายในห้องโดยสารแบบอัตโนมัติ ช่องชาร์จ ยู เอส บี-C และแท่นชาร์จไร้สายบริเวณคอนโซลกลาง ระบบ Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามโหมดการขับขี่เสริมบรรยากาศในห้องโดยสารให้ดูเร้าใจยิ่งขึ้น ขุมพลังของ สองพันยี่สิบหก Honda Type R ยังคงมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบชาร์จที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีกำลังสูงสุดถึง สามร้อยสี่สิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีดที่ให้ความรู้สึกสนุกในการขับขี่และควบคุมได้เต็มมือ อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ ห้า วินาที และมีความเร็วสูงสุดประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบช่วงล่างเป็นแบบ Adaptive Suspension ที่สามารถปรับความแข็งอ่อนได้ตามโหมดการขับขี่ มีให้เลือกทั้ง Comfort Sport บวก และ Type R Mode ซึ่งเป็นโหมดสุดเร้าใจสำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสขีดสุดของประสิทธิภาพ นอกจากสมรรถนะที่แรงเหนือระดับแล้ว Honda ยังใส่ใจในเรื่องความปลอดภัยอย่างครบถ้วน Type R รุ่นใหม่นี้มาพร้อมระบบ Honda Sensing เวอร์ชันล่าสุดที่รวมเอาฟีเจอร์สำคัญ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบตรวจจับคนเดินถนน และกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้ขับขี่อย่างมั่นใจในทุกสภาพการจราจร อีกหนึ่งไฮไลท์ของ Type R ปี สองพันยี่สิบหก คือโครงสร้างตัวถังที่ได้รับการพัฒนาให้แข็งแกร่งขึ้นแต่มีน้ำหนักเบาลง โดยใช้วัสดุอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ในจุดสำคัญช่วยลดน้ำหนักรวมของตัวรถได้ถึง ห้าสิบ กิโลกรัมจากรุ่นก่อนหน้าทำให้สมรรถนะโดยรวมดีขึ้นทั้งการเร่ง ความมั่นคงและการประหยัดพลังงานพร้อมระบบเบรกแบบ Brembo ดิสเบรกขนาดใหญ่ที่ให้การตอบสนองเฉียบคมแม่นยำและไม่เกิดอาการเฟดง่าย Honda Type R ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เพียงรถยนต์ที่แรงแต่ยังเป็นการประกาศความกล้าของ Honda ที่ยังคงยืนหยัดพัฒนาสปอร์ตสมรรถนะสูงในยุคที่รถไฟฟ้ากำลังครองตลาด ด้วยการผสานอารมณ์การขับขี่แบบดั้งเดิม เข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานบนถนนจริงและในสนามแข่งได้อย่างลงตัว เป็นรถที่เหมาะสำหรับคนรักความเร็ว คนที่ชอบควบคุมทุกการขับขี่และคนที่ต้องการสัมผัสจิตวิญญาณของ Type R ตัวจริง สำหรับใครที่กำลังมองหารถสปอร์ตที่ให้มากกว่าความแรง Honda Type R ปี สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ทั้งดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยล้วนแต่ถูกรวมไว้อย่างครบถ้วนในคันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จากช่อง Car Update หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ เทคโนโลยียานยนต์และการรีวิวแบบเจาะลึกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตในอนาคต แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ <laughs>